แจงได้หอยลายมาจากแมคโครตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ก็จะมีเมนูเดียวเลยนะคะ ที่แจงคิดออกนั่นก็คือหอยลายผัดพริกเผาค่ะ ถ้าใครเคยเอาไปทำเมนูไหนแล้วอร่อยก็คอมเมนต์มาบอกแจงได้นะ จริงๆเมนูนี้ทำง่ายนะทุกคน แต่ว่าเสียเวลาตรงล้างหอยนี่แหละ เพราะว่าเราจะผัดทั้งเปลือกเลยนะคะ ต้องล้างให้สะอาดเลยพวกขี้ดงขี้ดินอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แจงก็จะเอามาลวกก่อนเลยนะคะ เพราะว่าแจงกลัวมันไม่สุกอ่ะ แจงก็จะลวกแค่แป๊บเดียวนะคะ ถ้าลวกนานเกินไปเดี๋ยวเนื้อเขาจะหด มาเริ่มผัดกันเลยจ้า ใส่น้ำมันแล้วก็พริกกระเทียมที่โขลกไว้ พริกเนี่ยก็มีแต่พริกเขียวนะทุกคนก็ใส่แค่ที่มีนั่นแหละ ผัดให้หอมแล้วก็ใส่หอยลายลงไปเลยแจงก็จะผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ตัวเนื้อหอยเนี่ยโดนพริกกระเทียมแจงก็จะปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งนะมาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ ใส่พริกเผา น้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ผงชูรสค่ะแจงก็จะผัดไปเรื่อยๆให้เข้าเนื้อเลยนะ เติมน้ำเปล่านิดนึงนะ เดี๋ยวมันจะแห้งเกินไป ขอชิมนิดนึงนะ รสชาติโอเคแล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลย พอใส่ใบโหระพาลงไปแล้วคือหอมมากเลยอะเสร็จแล้วเป็นไงบ้างทุกคน หน้าตาก็ใช้ได้อยู่นะ จัดการแบ่งไว้ไปกินที่ทำงานเรียบร้อย เป็นไงน่ากินไหมคะทุกคน